ให้สังเกตดูว่า นกเวลามันจะบินมาเห็น หลังคา วิหารเก่าเนี่ย
ครับ
มันก็จะไม่ข้ามมันก็จะหลบ
หลบเลี่ยง
เลี่ยงจะไม่ข้ามแล้วก็จะไม่เกาะหลังคาด้วย
วันนี้ BamBorder Channel ขอพาท่านผู้ชมไปชมวิหารเก่าแก่อายุกว่า 400 ปี และรับฟังเรื่องราวดีๆของที่นี่ครับ วัดขุนก้อง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ เชิญติดตามรับชมได้ณ บัดนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับจุดหมายปลายทางของการเดินทางในวันนี้อยู่ที่วัดขุนก้อง ตำบลนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ การเดินทางมาถ่ายทำคลิปวิดีโอที่วัดขุนก้องแห่งนี้ ผมได้รับความอนุเคราะห์จากท่านพระครูประสิทธิ์ธรรมวัฒน์เจ้าอาวาสและรองเจ้าคณะอำเภอนางรอง เป็นผู้ให้ข้อมูลและเล่าเรื่องราวดีๆของที่นี่ให้พวกเราได้รับฟังกันครับ
ได้มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2117 แล้วก็มาเป็นเจ้าวาดพ.ศ. 2525 ทำหน้าที่ดูแลพัฒนา ศาสนวัตถุภายในวัดนี้มาโดยตลอดก็เป็นวัดที่ค่อนข้างจะอยู่ใน สถานที่ที่จะต้องพัฒนาอีกเยอะแยะเลย พอดีตรงที่นั่งอยู่ตรงนี้เป็นวิหารเก่า
ครับ
เป็นอุโบสถเก่ามาก่อนตอนนี้ก็ได้ยกขึ้นเป็นวิหาร แต่วิหารเก่าหลังนี้นี่ได้สร้างมาเมื่อปีพ.ศ. 2150 เป็นเวลา 400 กว่าปีมาแล้ว
กระผมขออนุญาตเรียนถามว่าโบสถ์หรือวิหารนี้มีความเป็นมาอย่างไงบ้างครับ
ทหารของพระนเรศวร
ครับ
ที่ยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์กับท่านเอกาทศรสได้ยกทัพมาพักอยู่ที่คูเมืองนางรองตรงนี้จะเป็นคูเมืองนางรอง
ครับ
และกองทัพทหารของพระนเรศวรจะมาพักอยู่ที่นี่
ครับ
แล้วก็เป็นกองเสบียงของทหาร ที่มาพักอยู่ เมื่อ มาพักค่ายทัพอยู่ตรงนี้ก็พร้อมที่จะไป รบจับศึกที่เขมร
ที่เขมร
แต่พอดีก่อนที่จะออกจาก สถานตรงนี้ไปก็เลยคิดสร้างวัด
ครับ
ก็เลย สร้างวัดว่าสถานตรงนี้มันอยู่ห่างประชาชนที่จะมาทำบุญตักบาตรก็ไม่ค่อยมีสถานที่ทำบุญตักบาตรก็เลยมาตั้งวัดขึ้น ก็เลยมาสร้างวัดขึ้นมาก็ให้ชื่อวัดนี้ว่าเป็นวัดขุนกอง คือวัดเจ้าขุนพากองเสบียงของทหารนี่มาพักอยู่ที่นี่
อ๋อชื่อวัดขุนกองก่อน
ก็เลยชื่อวัดขุนกอง พอ ผ่านไปเป็นเวลา100 ปีมาก็เลยเพี้ยนมาเป็นวัดขุนก้อง
ขุนก้อง
ก็เลยมีสัญลักษณ์รูปทหารนะก็จะประจำอยู่ข้างๆวิหารเก่าหลังนี้แล้วก็จะมีรูปปั้นทหารก็ไปเป็นสัญลักษณ์อยู่ที่หน้าประตู
อ๋อ
ประโยมก็มาถามว่าทำไมทุกๆวัดก็จะมีอย่างอื่น
<laughs> มียักษ์มีอะไรนะ
มียักษ์มีอะไรแต่ที่นี่ทำไมเป็นทหารก็มันเป็นวัดทหารมาก่อน
ครับ วัดทหาร
แต่อาจจะเจริญพรมีพวกจะไปสูญเสียชีวิตมาอะไรมาก็จะเอาอัฐิกระดูกมา
มาทำพิธีที่นี่
เก็บไว้ข้างๆนะที่นี้ข้างๆกำแพงนี้ ก็มีอย่างหนึ่งว่า สถานตรงนี้นี่ อาตมา เคยรับทราบ เล่ามาจากมัคคนายก คือคุณโยมมีลัทธิอายุประมาณ100 กว่าปีท่านก็เคยเล่าให้ฟังว่าวิหารเก่าหลังนี้นี่ ท่านบอกว่าให้หลวงพ่อหรือพระอาจารย์เนี่ยคอยสังเกตดูว่า นกหนูปูปีกต่างๆนี่จะ ไม่มาเกาะไม่มาจับไม่มาอยู่ อาศัยที่ หลังคาวิหารเก่าหลังนี้
ครับ
แล้วก็ ให้สังเกตดูว่า นกเวลามันจะบินมาเห็น หลังคา วิหารเก่าเนี่ย
ครับ
มันก็จะไม่ข้ามมันก็จะหลบ
หลบเลี่ยง
เลี่ยงจะไม่ข้ามแล้วก็จะไม่เกาะหลังคาด้วย ทีนี้อาตมาก็มาคิดว่านี่อย่างศาลาอยู่กลางสระเนี่ยจะมีนกเพลาเกาะเต็มไปหมด แต่ที่นี่ไม่มีมาอยู่ ติงตกจกแกต่างๆจะไม่มีมาเกาะจะเงียบแต่ญาติโยมเข้าไปนั่นก็ จะมีความรู้สึก มีความอบอุ่นและก็มีความ เปลี่ยนความรู้สึกทางจิตใจแล้วโยมก็จะมาถามหลวงพ่อในวิหารเก่าหลังนี้ หนูเข้าไปหรือผมเข้าไปเนี่ยมันจะมีความรู้สึกแปลกๆก็ให้โยมไปสัมผัสเองก็แล้วกันว่างั้น
ครับครับ
อันนี้คือ สิ่งที่มาที่ไปแต่มาก็จะทำอะไรก็จะอธิษฐานขอพร องค์พุทธเมตตาคุณปอมหาโชคที่นี่แหละ
ครับ
พัฒนาวัดขุนก้องมาเรื่อยๆมา
ท่านผู้ชมครับจากปริศนาธรรมที่ท่านพระครูประสิทธิ์ธรรมวัฒน์เจ้าอาวาสวัดขุนก้องได้เล่าให้ฟังว่าไม่มีบรรดานกกาต่างๆบินข้ามวิหารโบราณนี้รวมทั้งไม่มีสัตว์ชนิดใดเข้ามาทำรังและสร้างความสกปรกให้แก่บริเวณหลังคาวิหารนี้ ผมนั่งๆเดินๆสังเกตอยู่นานนับชั่วโมงก็เป็นดังนั้นจริงๆครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้คล้ายๆกับจะเป็นความลี้ลับ ตัวผมเองเคยอ่านจากตำราแหล่งความรู้ต่างๆทราบว่าครุฑเป็นพญาแห่งนกดังนั้นผมจึงมองว่าอาจมีการส่งกระแสจิตหรือพลังงานบางอย่างจากพญาครุฑซึ่งเป็นพญาแห่งนก ที่มีพลังอำนาจควบคุมสัตว์จำพวกนกหนูแมลงรวมถึงจิ้งจกตุ๊กแก ทำให้สัตว์เหล่านี้รับรู้ถึงพลังอำนาจของพญาครุฑที่ยืนกลางปีกรอบประตูทั้งสี่ด้านของวิหารแห่งนี้จนไม่กล้าเข้าใกล้วิหารนี้นั่นเองครับ ท่านเจ้าอาวาสยังเล่าให้ผมฟังอีกว่าเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้มีเศรษฐีรายหนึ่งบรรทุกรูปหล่อเหมือนพระเกจิชื่อดังของไทยจำนวนมากถึง 14องค์มูลค่ามหาศาล
หลวงปู่ฝั้นอาจาโร หลวงปู่เสากันตะสีโร พระเทพ โลกอุดร
ตั้งใจจะนำไปถวายที่วัดแห่งหนึ่งที่เขาพนมรุ้ง
หลวงปู่แหวนสุจินโน พระครูบาเจ้าศรีวิชัย
แต่เกิดเปลี่ยนใจกระทันหันต้องนำรูปเหมือนทั้งหมดมาถวายวัดขุนก้องโดยไม่มีผู้ใดคาดคิดมาก่อน
เพราะท่านคล้ายวาจาสิทธิ์
และได้ประดิษฐานรูปเหมือนเหล่านี้อยู่ภายในวิหารแห่งนี้
องค์สุดท้ายนะครับหลวงพ่อโอภาสีบางหมอ
มาจนถึงทุกวันนี้ครับ
บางมอ หลวงโทษนะหลวงพ่อโอภาสีบางมด ท่านอยู่ในท่าอริยบทที่ไม่เหมือนใครนะ
ท่านผู้ชมสามารถเดินทางมากราบไหว้พระหรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และชมความงดงามของโบราณสถานที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างเอาไว้ที่วัดขุนก้อง ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ การเดินทางมาที่นี่สะดวกสบายโดยใช้ถนนหมายเลข 24 โชคชัยเดชอุดมใกล้สี่แยกไฟแดงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ผมรับรองว่าเมื่อท่านผู้ชมมาที่นี่แล้วจะต้องอิ่มบุญและอิ่มใจกลับไปแน่นอนครับ ท่านผู้ชมครับ ทุกการเดินทางย่อมมีเรื่องเล่าเสมอครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆ จากผมกรอนไคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ